ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสบอนบ่พังไทยและพังลาว เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพรักแพง วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่บอลุงอีกแล้วพี่น้อง แม่บอลุงมาหาหน่อไม้ปะเต็มกระตา ตาแสบบ่พี่น้องปะ ย้อนปังไง ของสันกองรั่วขอโทษขออภัยหลายๆ พอมานี่ มาหาหน่อไม้อีกแล้วมานี่ หาเทปไกลๆแถวหน้าแม่บอลุงเองนะ ลงมาหาคนเดียวมานี่ แม่ตาเพิ่นติดงาน ก็เลยแม่บอลุงก็มาหา มาแกงให้คนงานกินคือเก่า เพราะว่ามันนี่คือสิได้เซาะไม้อีกแล้ว เอาเซาะไม้เมื่อวานยังบ่แล้ว เซาะไม้แล้วจังสิได้ปู ปูแล้วจังสิได้แอมเพิ่นใส่ ใส่เส้นจังได้สิได้แอม ผักรุ่นผักส้มผักดู ผักเป็นกำลังแห้งเสียแห้งใจซอยแม่บลุงพี่น้อง มาเบิ่งส้มน้ำกัน ว่า แกงหน่อไม้สิแซ่บหรือบ่แซ่บมันนี่ หาปลาหน่อไม้กับปกอหน่อไม้ก็เขียวเขียวโอ้ หากันพายแน่น้องและแคมหน้าแม่บลุงนั่นแหละ กอหน่อไม้เจะคล้าของเอง ก็หน่อไม้ ตัวนี้ก็เป็นน้องสะ ของร้านในหน้านี่แหละ ร้านพยุงเทพมีแต่แต่ น้องสะเพิ่น ด้านทางนั้นบอนไทยเนี่ยก็เป็นสวนมันเมตา เพราะผักรุ่นผักส้มน้ำกัน ที่ชีวิตของแม่บ่ลุงก็ตื่นมาบ่ได้เฮ็ดหยังหาอยู่หากินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวคือเก่า เพราะว่า ถึงสิบ่มีผัวก็มีลูก ต้องหากินเลี้ยงลูก หากมีผัวนั้น ลำบากกว่ามีลูก มีลูกยังว่า ลูกของเฮาเอง ผัวคือว่าคนอื่น สมบูรณ์เพิ่นว่าหัวตรงมอนเป็นคนอื่นผัว ถึงสิ ดีกะ อยู่ไปมาบัดอยากหายเบื่อหน่ายกันก็ เป็นคนบ่ดีคือเก่า เฮาก็เลยจำใจอยู่กับลูก ถ้ามีผู้ใหม่ก็ คือสินานอยู่ดอกพี่น้อง ว่าตอนนี้ แม่บ่าวลุง ยังบ่มีหยัง ถ้าสิ เอากันไปก็คือว่ายังบ่มีหยังบ่มี เพื่อนมีชานสิให้เพิ่นอยู่ ก็เลยว่าอยู่กับลูกไปก่อน หาเงินไปเฮ็ดเงินไปเฮือนไป แล้วผู้ใดยังพันตอนนี้ยังพันว่า ก็พาพ่อใหญ่เป็นกำลังแห่งเสียแห่งใจให้แม่บ่ลุง ตอนนี้มีแต่พ่อใหญ่คนเดียว ที่เป็นกำลังแห่งเสียแห่งใจ กำลังสู้ต่อไปแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง ตื่นมากับ มาหากินหาอยาก แถวป่าแถวดงนี่แหละ เมื่อมากับน้องพอมื้อนี้น้องก็ติดธุระ มีงานอีกแล้วในบ้านเมตตาเนี่ยบ้านแม่บาลุงนี่ มีงานเกิดขึ้นกระทันหันก็เลยว่า ให้เมตตาเพิ่นเข้าไป น้องมาหากินแทน คนเดียว ไปพี่น้องเมื่อนำกัน แม่บาลุงได้หลายเลย เต็มกระตาพอ มากินกันเด้อพี่น้องโอ้ ยอดกระบักใหญ่พอ ไปเมื่อนำกัน มาเฮือนพุ่นแหละมาทาใบทาแกงกิน มาเทือนเลยพี่น้อง มากเลยว่าข้าวแห้งสวย บ่ได้ถ่ายคลิปมาแล้วก็เฮ็ดอุคลุกเฮ็ดกิน ปอกหน่อไม้แล้วก็ต้ม กะ ตำกำลังมก บ้านเฮาสิเอิ้นว่าหมอก มกใส่ใบตองใส่หนึ่งใส่ซึ่ง แล้วก็มากิน เด้อพ่อใหญ่มากินนำกันแซ่บๆ หมกหน่อไม้บ้านเฮา ใส่ผักคะใส่ผักขะแยง คือเมืองไทยเขาสิเอิ้นสะอม หมกแล้วแล้ว หนึ่ง ยังพันสุก ถ้าแต่หนึ่งสุกแล้วก็กิน กำลังไอทวนทวน มาเด้อ ใครอยาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงมากินนำกัน หลังจากมาทานหน่อไม้แล้วก็เฮ็ดอุคลุก เกือนกะ ยังบ่ทันได้ ปูซ้ำเสาะไม้ก็บ่แล้วเพราะว่าเป็นมื้อนี้เป็น มีงาน เพื่อนดีคือว่า บ่ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านนะมื้อนี้นะ เฮ็ดหยังก็มันโจะ ปุแล้วถ้าเพิ่นเอาลงป่าวิทย์ปุแล้วจังได้เฮ็ดหยังกะ ก็เลยว่า บ่ได้เฮ็ดหยังก็เลย ถ้า ตอนแลงเพิ่นเอาลงวิทย์จังสิได้เสาะไม้ต่อ เสาะไม้แล้วอำอื่นคือสิได้ปู ไปนำ เฮ็ดกับบาดในไข่แน่ดอกมัน เป็นห่ม มันได้มุงแล้วแล้ว เพื่อถ้าแต่ วางตรงแล้วก็ ปูแป้น ใส่เส้น ใส่วงกบแล้วก็แอม แอมแล้วแล้วก็ คือสิได้ ใส่บาน จังสิได้ขึ้น คาดคะเนว่าเดือนหก พังเลิงเบิงมาลุ้นไปนำว่าสิ ได้ฮอดขันใด ทางล่างก็หกเพราะมันมีแต่ไม้เครื่องบ่ทันแล้ว มานี้ขอจบภาพเป็นเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บาลุงพี่น้อง สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่